แมท ภีรนีย์กรี๊ดลั่นหนุ่มที่ชอบเม้นไอจีฮือฮาที่แท้คือคนดังคนนี้ หลายคนก็ต่างมีดาราในดวงใจเช่นเดียวกับแมท ภีรนีย์ดาราสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยเมื่อเธอโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นคลิปที่เข้าวงการตีเทนนิสแล้ว พร้อมระบุแคปชั่นว่า Pain of Discipline or Pain of Regret พบว่าภราดรศรีชาพันธ์อดีตนักเทนนิสของประเทศไทยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า เยี่ยมเลยครับ สาวแมทก็ตอบว่า กรี๊ดพี่บอล นอกจากนี้สาวแมทก็ได้แคปคอมเมนต์นี้มาลงสตอรี่อินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่า Oh my god ชีวิตติ่ง complete แล้ว